สวัสดีครับ คลิปนี้จะเป็นการแนะนำการนำข้อมูลลงในระบบ เพื่อประกอบการของงบประมาณครับ จะขอแนะนำการขอครุภัณฑ์นอกมาตรฐานก่อนนะครับ ครุภัณฑ์นอกมาตรฐานคืออะไร ครุภัณฑ์นอกมาตรฐาน คือครุภัณฑ์ที่ไม่ได้อยู่ในมาตรฐานของสำนักงบประมาณ และกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม หรือ DE ครับ ขั้นตอนแรกนะครับ สิ่งที่ท่านต้องเตรียมก็คือ 1. หนังสือนำส่งในการขอรับการสนับสนุนงบประมาณ พร้อมให้ผู้บัญชาการเรือนจำหรือผู้อำนวยการกองลงนามครับ 2. เอกสารโครงการที่ท่านต้องการของงบประมาณ และ 3. ใบเสนอราคาจำนวน 3 รายครับ จากนั้นนะครับ ให้ท่านสแกนเอกสารเป็นไฟล์ PNG JPEG หรือ PDF ขนาดไฟล์ไม่เกิน 15 เมกะไบต์ครับ วิธีการนะครับผม เมื่อท่านเข้าสู่หน้าเว็บไซต์หลักแล้ว ให้ท่านคลิกที่ฟังก์ชันสร้างรายการคำขอครับ เมื่อเข้ามาแล้วให้ท่านเลือกประเภทคำขอนะครับ ว่าท่านต้องการขอระหว่างปี หรือเป็นการขอตั้งงบประมาณประจำปีครับ ซึ่งถ้าหากขอมาในปีงบประมาณปัจจุบัน จะขอได้เพียงขอระหว่างปีเท่านั้นครับ อันนี้นะครับผมขอสมมุติเป็นวิธีการขอระหว่างปีนะครับ จากนั้นคลิกที่เพิ่มรายการใหม่ครับ ซึ่งคลิปนี้นะครับเป็นการขอครุภัณฑ์นะครับ ผมจะคลิกที่ครุภัณฑ์ครับ จากนั้นนะครับ เลือกลักษณะโครงการหรือรายการว่าครุภัณฑ์ที่ท่านขอนั้นนำไปใช้ในลักษณะใดนะครับ ในส่วนนี้นะครับ ท่านเลือกว่าครุภัณฑ์เป็นครุภัณฑ์ประเภทใด คลิปนี้ผมสาธิตในส่วนของครุภัณฑ์นอกมาตรฐานนะครับ จะเลือกเป็นนอกมาตรฐานนะครับ จากนั้นนะครับ ให้ท่านเลือกประเภทครุภัณฑ์ของท่านนะครับ โดยในระบบจะมีรายการครุภัณฑ์คร่าวๆ ซึ่งหากไม่พบข้อมูลนะครับ ให้ท่านเลือกเป็นรายการครุภัณฑ์นอกมาตรฐานนะครับ ในส่วนนี้นะครับ ให้ท่านระบุชื่อของครุภัณฑ์ของท่านนะครับ ลงไปในช่องนะครับ จากนั้นนะครับให้ท่านแนบเอกสารนะครับ ใบเสนอราคาจำนวนอย่างน้อยนะครับ3รายนะครับลงไป อันนี้นะครับให้ท่านระบุราคาต่อหน่วยนะครับจำนวน รวมทั้งหมดนะครับ แล้วก็เป็นหน่วยนับนะครับ ที่เป็นสรรพนาม เช่น อัน เครื่อง หรือว่าเป็นชิ้นนะครับ ตรงนี้นะครับให้ท่านเลือกวัตถุประสงค์ของรายการครุภัณฑ์นะครับ ให้ท่านติ๊กนะครับว่าครุภัณฑ์ของท่านนำไป ใช้ในวัตถุประสงค์อะไรนะครับ จากนั้นให้ท่านแนบเอกสารนะครับผมเป็นเอกสารโครงการลงไปครับ จากนั้นกดบันทึกครับ